สวัสดีครับผม พี่น้องชาวทุเรียนทั้งหลายครับ ทุเรียนที่ว่าเพิ่งปลูกใหม่เพิ่งปลูกมา1 ปีได้6 เดือนเหมือนผมกับทุเรียนเล็กก็วันนี้ก็สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้ ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม 2563 ครับ วันนี้เราก็ต้องมาฉีดยาบำรุงใบบำรุงต้น ป้องกันเพลี้ยป้องกันเชื้อรากันมากันอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เรา ก็เว้นระยะเวลาไปสักประมาณ15 วันครับ45 วันซึ่งก็อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ว่างมาฉีดครับผมก็เลยต้องมาฉีดอาทิตย์นี้ครับ ครับนี่ครับก็สำหรับทุเรียน1 ปี 6 เดือนของผมครับก็ เติบโตไปตามวัยสวยครับ สมบูรณ์มากครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาฉีดยา ตัว ธาตุอาหารเสริมบำรุงต้นบำรุงใบ บำรุงดินบำรุงรากบำรุงทุกอย่างแหละครับ เรียกว่าเป็นปุ๋ยน้ำครับ แล้วก็ป้องกันเพลี้ย ป้องกันเชื้อราไปด้วยครับผมก็ ฉีดรวมกันไปเลยครับ นี่ครับแล้วก็ฉีด ป้องกันดูแลกัน อย่างดีครับสำหรับเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ เราทำง่ายๆสไตล์เพชรพาแนวครับ ช่วงฉีดยานี่ก็ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับเพราะเดี๋ยวยามเข้าตาเข้าปากเป็นอันตรายกับผมครับ ฉีดไปรอบๆโคนแล้วก็ใต้ทรงพุ่มใต้อะไรให้หมดเลยนะครับ <coughs> ฉีดไปให้รอบๆเลยครับผม ต้นนี้ใบเริ่มแก่ เขียวเข้มแล้วครับรอแตกยอดออกมาใหม่ รอแตกยอดออกมาใหม่สวยสมบูรณ์มากครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเดินดูรอบๆต้นไปเลยครับ สวยเลยครับ นี่เราก็จะมาฉีดตัวบำรุงใบครับบำรุงใบ บำรุงใบหรือตัวธาตุอาหารเสริมนั่นแหละครับ ตรงนี้เป็นทั้งใบดาบเป็นทั้งใบอ่อนเป็นทั้งใบเบเพสลาดครับ นี่ครับหลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยไปเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับ ก็หลังจากใส่ปุ๋ยไป1อาทิตย์อะ ที่ว่าผมบอกตัวนี้มันเป็น ใบอ่อนมันเป็นใบดาบอยู่แล้วก็อาทิตย์นี้แล้วก็ มาติดตามผลกันได้เลยครับว่าโอเคครับใบไม่ไหม้ใบไม่เฉาใบไม่เหี่ยวใบอะไร ซึ่งก็ เราได้ใส่ปุ๋ยมาได้ถูกต้องแล้วครับถูกต้องถูกทางแล้วครับเพราะว่าผมใส่ปุ๋ยช่วงใบเป็นใบอ่อนซึ่งก็ ใส่ในมันกำลังพอดีพอดีอัตราที่กำลังพอดีมันก็นี่แหละครับ มันก็ให้ผลออกมาให้เราเห็นแบบนี้แล้วครับผม ก็ผมตัวนี้ผมใส่4กำมือครับ ผมใส่อยู่4กำมือครับตัวนี้ ก็สวยงามมาก ต้นนี้ครับที่ว่าผมใส่ปุ๋ยไปเหมือนกันครับช่วงแตกยอดอ่อน ตอนนี้ยอดพุ่งสะพังขึ้นมาแล้วครับ ไปได้อย่างสวยงามสมบูรณ์แบบดีมากครับผม ต้นนี้หลังจากที่แตกยอดอ่อนออกมาใบเป็นเพสลาดตอนนี้ใบก็เริ่มแก่แล้วครับ คนดูแลกันไปครับอย่างดีนะครับ ของผมก็พวกมาลงแมลงมากินใบน้อยมาก เพราะคนดูแล รักษากันอย่างดีครับ สำหรับการทำทุเรียนนี่ก็มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ พี่น้องเราท่านคิดกันนะครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างครับดินฟ้าอากาศ น้ำ พวกมาลงแมลงโอ้ ศัตรูรอบด้านนะครับการทำทุเรียนเนี่ย ต้นไปใต้ทุ่งพุ่งให้คุ้มแล้วครับ ต้นลำต้นด้วย1 ปี 6 เดือนของผมครับ ต้นนี้สวยงาม มาก ลำต้นใหญ่พุ่มสวย ตัดแต่งกิ่งกันแล้วสะดวกสบายนะครับ ถ้าไม่ตัดแต่งกิ่งนี่จะรกกว่านี้ครับ นี่ครับสวยงามครับผม ต้นนี้เป็นใบเพสลาดแล้ว1 ปี 6 เดือนเหมือนกันครับต้นนี้ ใบสวยงามมากครับ ใบเขียวเข้มสวย ทรงพุ่มสวยครับ นี่คือตัวอะไรครับมาทำรังในใบทุเรียนผมครับ โอ้โห อะไรนี่ครับจักจั่นหรือยังไง เอาออกเลยครับเดี๋ยวเป็นอันตรายกับ ใบทุเรียนเรา นี่ครับไม่รู้ ว่าตัวอะไร แล้วมาทำไข่ ในใบทุเรียนผม หลุบออกแล้วก็หนีบเลยครับ ปล่อยไว้อันตรายเดี๋ยวใบหายหมด ฉีดโคนไปด้วยครับ รอบต้นใต้ตรงพุ่มนี่ ฉีดให้หมดแล้วครับ ครับผมก็ฝากกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์ทั้งช่อง YouTube เพชร channel เพชรพาแนว channel ด้วยครับผม ทำง่ายๆสไตล์เพชรพาแนวครับทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ ก็วันนี้ก็เราก็จบคลิปกันแค่นี้ครับผม จบคลิปครับ สวยครับ